เคล็ดลับความสำเร็จของการฝันใหญ่ เคล็ดลับข้อแรกของเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเองนั้นเรียบง่ายมากๆ นั่นคือจงฝันให้ใหญ่เข้าไว้ ฝันไปเลยค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้จินตนาการถึงการใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ จงนึกถึงเงินจำนวนที่คุณอยากได้และมีเก็บในบัญชีธนาคาร บุคคลผู้ยิ่งใหญ่ทั้งชายและหญิง ล้วนเริ่มต้นด้วยการฝันถึงบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์และแตกต่างจากที่พวกเขามีอยู่ในปัจจุบัน คุณคงเคยได้ยินเพลงที่มีเนื้อหาว่า คุณต้องมีความฝัน ถ้าคุณอยากให้ฝันนั้นเป็นจริง นั่นเป็นความจริงสำหรับคุณและทุกๆคน ให้นึกภาพว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆในสิ่งที่คุณสามารถเป็น มี หรือทำในชีวิตของคุณ จงหยุดสักครู่เพื่อจินตนาการว่าคุณมีเวลา เงินทอง การศึกษา ประสบการณ์ เพื่อนพ้อง เครือข่าย คนรู้จักทรัพยากร และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องมี เพื่อสามารถบรรลุสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการในชีวิต ถ้าคุณมีศักยภาพที่ไม่จำกัด คุณต้องการสร้างชีวิตแบบใดให้กับตัวคุณเองและครอบครัวของคุณ จงฝึกฝนการคิดแบบย้อนกลับจากอนาคต นี่คือเทคนิคอันทรงพลังที่ผู้ประสบความสำเร็จทั้งชายและหญิงนำไปใช้อย่างสม่ำเสมอ วิธีคิดแบบนี้จะส่งผลกระทบอันน่าทึ่งกับความคิดและพฤติกรรมของคุณ วิธีการของมันมีดังต่อไปนี้คือ ให้มองไปยังอนาคตของคุณในอีก ห้า ปีข้างหน้า จินตนาการว่าเวลาได้ผ่านไปแล้ว ห้า ปีและชีวิตของคุณก็สมบูรณ์พร้อมไปเสียทุกด้าน ชีวิตของคุณในตอนนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไร คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณทำงานอยู่ที่ไหน ได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีเงินเก็บในธนาคารมากแค่ไหน และมีรูปแบบการใช้ชีวิตอย่างไร จงกำหนดวิสัยทัศน์สำหรับตัวคุณเองในระยะยาว ยิ่งวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสุขภาพ ความงาม และความมั่นคงของคุณ มีความชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งก้าวไปหามันได้เร็วขึ้นเท่านั้น พร้อมๆกับที่มันจะเคลื่อนเข้ามาหาคุณเร็วขึ้นเช่นกัน เมื่อคุณมีภาพในหัวที่ชัดเจนเกี่ยวกับรูปแบบการใช้ชีวิตที่คุณต้องการ คุณก็จะมองโลกในแง่บวกมากขึ้น มีแรงจูงใจมากขึ้น และมีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะทำความฝันให้เป็นความจริง คุณได้กระตุ้นคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัว และค้นพบแนวคิดมากมายที่จะช่วยให้วิสัยทัศน์ของคุณกลายเป็นจริง คุณมีแนวโน้มที่จะเดินไปบนทิศทางเดียวกับความฝัน ภาพและวิสัยทัศน์ที่เด่นชัดในหัวคุณเสมอ อันที่จริงแล้ว เมื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ฝันใหญ่ คุณจะรู้สึกภูมิใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อยอดให้คุณชอบและนับถือตัวเองมากขึ้น รวมถึง เข้าใจและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นตามไปด้วย และที่สำคัญคุณจะมีความสุขมากขึ้น ทั้งนี้มีบางสิ่งบางอย่างในความฝันและวิสัยทัศน์ที่น่าตื่นเต้นและปลุกเร้า ให้เรา ทำในสิ่งที่ดีกว่าที่ผ่านๆมา คำถามสำคัญที่คุณต้องถามและตอบซ้ำๆคือ อะไรคือสิ่งที่ฉันกล้าที่จะฝันถึง ถ้าหากฉันรู้ว่าตัวเองไม่มีวันล้มเหลว ถ้าคุณมั่นใจว่าประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการบรรลุเป้าหมายใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือใหญ่ เป้าหมายระยะสั้นหรือระยะยาวก็ตาม เป้าหมายนั้นจะเป็นอะไร ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองจะไม่มีทางล้มเหลว เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่คุณกล้าที่จะฝันถึงคืออะไร ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ให้จดลงกระดาษแล้วเริ่มจินตนาการว่าคุณบรรลุเป้าหมายสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้มองย้อนกลับมายังจุดที่คุณอยู่ในปัจจุบัน คุณต้องทำอะไรบ้างเพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่ต้องการ คุณต้องผ่านขั้นตอนใดบ้าง คุณต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในชีวิตบ้าง คุณจะเริ่มต้นหรือเลิกทำสิ่งใด คุณจะยังคงคบหากับใครและใครที่คุณจะตีตัวออกห่าง ถ้าหากชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน มันจะมีหน้าตาเป็นเช่นไร ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ต่างออกไปจากเดิมก็ตาม จงเริ่มเสียตั้งแต่วันนี้เลย การฝันให้ใหญ่คือจุดเริ่มต้นในการบรรลุอิสรภาพทางการเงินของคุณ เหตุผลอันดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้ เป็นเพราะพวกเขาไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสทำได้ ผลที่ตามมาก็คือ พวกเขาไม่เคยพยายาม พวกเขาไม่เคยเริ่มทำ พวกเขายังคงอยู่ในวังวนทางการเงินแบบเดิม ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้จนหมด บางทีอาจจะใช้เกินกว่าที่หามาได้ด้วยซ้ำ แต่เมื่อเริ่มฝันใหญ่เกี่ยวกับความสำเร็จทางการเงิน คุณจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองและชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มทำในสิ่งที่ต่างออกไปทีละเล็กทีละน้อย แบบค่อยเป็นค่อยไป จนกระทั่งทิศทางในภาพรวมของชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น การฝันให้ใหญ่เข้าไว้คือ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จทางการเงินและ การเป็นเศรษฐีที่สร้างขึ้นด้วย มือของตัวเอง